สวัสดีพี่น้อง หุงข้าว
Nej, men det är ju det här. Kan inte ringa det här numret då?
Jag äter först, kan prova, men jag har skickat här. 1177, som jag visade.
Ja.
Men jag äter mat först, sen vi kan prova här också.
Ja, måste prova det.
Ja, vänta, jag äter först. มีปัญหาเรื่องหมอสั่งให้แม่น้อยไปหาหมอมื้อวันจันทร์หน้าเนาะ แต่ว่าแม่น้อยสิบ่ไปเนาะ เพราะว่ามันไปจังหวัด ก็เลยสิยกเลิก ถ้าบ่ยกเลิกเราสิได้เสียเงินนะคะ เฮ็ดยกเลิกไปสองมื้อแล้วยังบ่ผ่าน เมื่อกี้ก็บ่ผ่าน ก็เลยส่งอีเมลไป พ่อใหญ่เพิ่นบ่คัก ก็เลยสิโทร แม่น้อยเลยว่าเดี๋ยวข้อยกินข้าวก่อน ค่อยโทร ข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวรอมันหอมหน่อยนึง จะได้ปลาดุกค่ะ มีปลาดุกแล้วก็แจ่วนะคะ แจ่วพริกป่นน้ำปลา เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเขียนบอกรายรับรายจ่าย อัปเดตให้เบิ่งเนาะ รถมีปัญหา Lite snö komma วะ รถก็มีปัญหาค่ะ ลูกชายมาตักให้สองรอบแล้ว ลูกสาวหัวแต่ดีขึ้นกับลูกเขย แล้วบัดนี้ลูกชายมาอุ่นรถให้ รถสตาร์ทบ่ติดอีกแล้วพี่น้อง ลูกชายบ่มีโตสายเชื่อมแบตเตอรี่นั่นแหม มันต้องเอาแบตเตอรี่กับแบตเตอรี่รถอีกคันหนึ่งมาพ่วง มันจั่งสิสตาร์ทได้ พ่อใหญ่ก็เลยโทรไปหาลูกสาวกับลูกเขย ลูกสาวกับลูกเขยว่าให้มันหมดเชื้อก่อน มันเพิ่งดีขึ้น เพราะเขาติดโควิดกันทั้งคู่เนาะ เดี๋ยวลูกเขยสิมาเฮ็ดให้ ก็เลยเป็นว่ารถแล่นบ่ได้ สำหรับอาการพ่อใหญ่แย่ค่ะ ลาวเจ็บ ผู้เฒ่าล้มเนาะ เมียพ่อใหญ่ก็ล้มจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ป่วยบ่กี่เดือนก็ไปจาก แม่น้อยก็คิดหลายอยู่ น้องสะใภ้ก็ล้มแบบนี้ล่ะ ก็ไปนอนโรงบาล แล้วก็ไปจาก ข้อยก็คิดหน้าคิดหลัง ข้อยก็เทิงห่วงลาว สภาพแม่น้อยก็เลยแย่ลงไปอีกเนาะ แม่น้อยก็ลาป่วยอีกนะคะ อาทิตย์นี้เขาเฮ็ดงาน เขาเฮ็ดตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะคะ แต่ว่าแม่น้อยไปบ่ไหวค่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง แม่น้อยก็เลยลาป่วยฮอดวันศุกร์ ส่วนวันศุกร์แม่น้อยก็สิไปพบหมอนะคะ หมอว่าจั่งใดจั่งสิรายงานข่าวให้ฟังเนาะ ลาวเจ็บ ลาวย่างยาก ลาวยังเจ็บอยู่ นวดก็นวดบ่ได้ บ่กล้านวด ย้านมันผิดเส้น เจ็บ ใช้ไม้เท้าย่างตอกแตกตอกแตก ก็เทิงห่วงว่าแม่น้อยสิไปโรงพยาบาล บัดนี้ก็โทรหาน้องบัดนี้ โทรหาลูกสาว สิให้ลูกสาวมารับแม่น้อยไปโรงบาลแทน แม่น้อยเลยว่าบ่ยากดอก ข้อยไปรถเมล์ก็ได้ บ่หิมะหนาจั่งซี้ ลำบากเจ้าโน่นนี่นั่น ลูกสาวก็ ลูกเขยก็สิไปเฮ็ดงาน แต่เชื้อมันน้อยลงแล้วนะ คือว่าเชื้อมันน้อยลงแล้ว แต่ว่าเขาก็บ่อยากเข้ามาใกล้เฮา เพราะเฮาสองคนป่วยจั่งซี้นะ เขาก็เลยยังบ่อยากมาเฮ็ดรถให้ บัดนี้ลูกเขยก็ติดไปเฮ็ดงานคือกัน มื้อแม่น้อยสิไปโรงบาล เพิ่นก็เลยโทรไปหาน้องชาย น้องชายเลยว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวข้อยมารับเขาเอง แม่น้อยมีนัด 11 โมงเนาะ น้องชายพ่อใหญ่ก็สิมารับประมาณ 10 โมงครึ่งอยู่หน้าประตูบ้าน พาแม่น้อยไปโรงบาลเสร็จแล้ว ก็สิพาแม่น้อยแวะไปซื้อกับข้าว เพราะว่าตั้งแต่แม่น้อยพักร้อน แม่น้อยบ่ได้ออกไปข้างนอก บ่ได้ไปซื้อกับข้าว บ่ได้ไปอิหยังเลยค่ะ ส่วนกับข้าวพ่อใหญ่ก็คือให้ลูกซื้อขึ้นมาให้สองรอบแล้วเนาะ อาจสิได้ไปซื้อกับข้าวเพิ่มให้พ่อใหญ่นำ เพราะว่าแม่น้อยก็บ่ไหว ก็เก็บของในตู้แช่ล่ะค่ะ ออกมากิน เฮาก็เริ่มเบื่อแล้วเนาะ บ่มีหมูก็อยากกินหมู อยากกินหมูสามชั้น เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวน้องข้อยไปพาเจ้าไปโรงบาลแล้ว ก็สิได้รับเจ้ามา เขาสิพาไปอยู่ ข้อยบอกเขาแล้วว่าให้เขาพาเจ้าไปห้างแหน่ ไปซื้อกับข้าว แล้วแม่น้อยก็มีพัสดุที่ซื้อไว้แล้วส่งมาแล้วมันค้างอยู่ มันสิหมดเวลาไปรับนะ เพิ่นก็เลยว่าโอเค น้องชายว่าบ่ต้องเป็นห่วงดอก ที่จริงนะแม่น้อยไปรถเมล์ก็ได้ บัตรรถเมล์แม่น้อยก็หมดอายุ บ่ทันได้ไปซื้อเนาะ แต่ว่าแม่น้อยก็จ่ายบัตรได้อยู่ เพิ่นเลยว่าบ่ดอก บ่ เดี๋ยวให้น้องไปส่ง เพราะว่าเพิ่นไปบ่ได้นะ เพิ่นลงบันไดบ่ได้ ตอนนี้เพิ่นเจ็บ แน่ เดี๋ยวโอเค เพิ่นสิเข้าห้องน้ำ ก็วิถีชีวิตก็แบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าป่วย แล้วป่วยยกแพ็ค ป่วยยกคู่ก็สิประมาณนี้ ไม้เท้าก็วางไว้ให้เป็นจุดค่ะ อยู่นี่อันนึงนะคะ อยู่นี่อันนึง ใส่อีกอันนึง อันนึงเพิ่นเอาเข้า โอ้ นี่อันนึงเพิ่นไว้นี่ เพิ่นเข้าห้องน้ำ เพิ่นวางไว้นี่ บัดเข้าห้องน้ำมาเพิ่นก็ได้คั่ว ก็พอดีว่ามีอันไม้เท้าแม่น้อย ส่วนหมอรักษาเพิ่นนั่น เพิ่นว่าให้อาทิตย์หน้า ถ้าบ่ดีขึ้น เพิ่นจั่งสิให้โทรหาหมอ แม่น้อยเลยว่าคือบ่โทรอาทิตย์นี้ โทรอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์หน้าเจ้าก็ เพื่ออาทิตย์หน้าเจ้าได้ไป เพิ่นเลยว่าคันโทรอาทิตย์นี้มันก็สิซ้อนกันกับของแม่ใหญ่น้อย คันหาหมอค่อยไปหาหมออาทิตย์นี้อีกเด้ ไผสิเบิ่งไผแล้วว่า มันสิยาก ให้ของเจ้าเสร็จก่อน บัดนี้ของแม่น้อยน่ะ วันจันทร์นะ วันจันทร์น่ะ วันจันทร์หน้าเนี่ย เขาให้แม่น้อยไป 9 โมง โรงพยาบาลจังหวัดนะคะ ไปตรวจภายใน แม่น้อยก็เลยสิบ่ไป เพราะแม่น้อยบ่ได้มีมดหลอกมดลูก ก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่าบ่ไปดอก ยอมตัดอันหนึ่ง มันก็เลยยากตอนนี้ เพราะว่ากำลังไปยกเลิก เฮ็ดเรื่องยกเลิกอยู่ค่ะ มันยังบ่แล้ว เดี๋ยวแม่น้อยกินข้าวเสร็จ ก็สิได้เฮ็ดเรื่องยกเลิก เพราะว่าแม่น้อยส่งอีเมลไปแล้วล่ะ ผ้าแพรก็บ่มีแฮงฮอดซักพี่น้อง มันบ่มีแฮงอยากเฮ็ดหยังเลยตอนนี้ พ่อใหญ่ก็อยู่มุมหนึ่ง แม่น้อยก็อยู่มุมหนึ่ง ก็เลยบ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนะคะพี่น้อง เพราะว่าแต่ลำพังเฮาก็แย่ละ แนมเห็นคนป่วยต่างคนก็ต่างป่วยจั่งซี้ก็ มันยิ่งแย่ใส่กันน่ะนะ ถ้าเบิ่งหมอวันศุกร์ค่ะ ว่าเขาสิให้ใบป่วยแม่น้อยบ่ คันเขาบ่ให้แม่น้อยก็ต้องฝืนไปเฮ็ดงาน เพราะว่าแม่น้อยมีสิทธิ์ใช้ใบลาป่วยได้แค่อาทิตย์นี้เนาะ คันสิลาป่วยอีกก็ต้องมีใบหมอนะคะ ข้าวนี่ก็จะหุงไว้จั่งซี้ ลางมื้อพ่อใหญ่เพิ่นก็ตักกินนำนะ เพิ่นเบื่อเพิ่นก็ตักกิน เพิ่นก็กินข้าว เพิ่นก็เบื่อมันฝรั่งลางมื้อ ลางมื้อก็เป็นสปาเกตตี เพราะว่าแม่น้อยมีซอส แม่น้อยก็ซอสออกมาให้เพิ่น ก็เบิ่งก่อนค่ะ สภาพสภาวะของแม่น้อยสิอยู่จั่งใด อาการเป็นจั่งใด รอหมอว่าวันศุกร์แล้วจั่งสิเว้ารายละเอียดทั้งหมด เหตุเกิดเพราะอิหยังจั่งใดนะคะ สำหรับแม่น้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความฮักความห่วงใยเนาะ เห็นหายหน้าไปโดน เพราะว่าโดยปกติแล้วน่ะ บ่ว่าเหตุการณ์หยังสิเกิดขึ้นกับแม่น้อย บ่เกิน 3 มื้อแม่น้อยก็สิลงคลิปรัวๆ แต่ว่ารอบนี้หนักหนาสาหัสสำหรับแม่น้อยแฮง เพราะว่าแม่น้อยบ่เคยขาด แล้วก็บ่เคยหายหน้าไปนานแบบนี้ แต่ก็เข้าใจว่าพี่น้องต้องฮู้ล่ะ ถ้าบ่หนักอีหลีแม่น้อยบ่หายแน่นอน ขนาดหนักส่ำใดแม่น้อยยังบ่เคยหายเรื่องคลิปเนาะ แต่รอบนี้หนักสุดค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย แบบว่าตัดใจเลย เพราะว่าเฮาบ่ไหว เฮาบ่ไหว เฮาก็ต้องปล่อยเลยค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่อยู่เป็นห่วงเป็นใยแม่น้อยนะคะ รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า